สวัสดีครับ ผมเซลนัทจากช่องนัด ISUZU นะครับ วันนี้นะฮะผม มาแต่เช้าเลยนะครับ เพื่อทำการส่งมอบรถนะครับ เป็นรถ บรรทุก4ล้อใหญ่ NLR130 นะฮะคันนี้ทำการติดตั้ง คอกเหล็กนะครับ ความสูงขนาด 60 เซนติเมตรนะครับ หมายความว่าความสูงของคอกนะประมาณ 60 นะครับ แต่คันนี้มีความพิเศษนะครับ มีอุปกรณ์เสริมก็คือ ในส่วนของลิฟต์ท้ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับว่า NLR130 เมื่อใส่ลิฟต์ท้าย หน้าตาจะเป็นแบบไหนนะครับ เพราะว่านานๆเราจะเจอสักคันหนึ่งนะครับ เราไปดูกันเลยครับ คันนี้ติดตั้งคอกเหล็กนะครับ เป็น มาตรฐานอยู่ที่ 40 เซนติเมตรนะครับ แต่คันนี้ลูกค้าต้องการไซส์พิเศษก็คือความสูงขนาด 60 เซนติเมตร อันนี้จัดให้เลยนะครับ เป็น NLR130 130 แรงม้านะฮะ ตัวขายยอดนิยมเลย ติดฟิล์มให้เรียบร้อยเลยนะครับ คันนี้พร้อมที่จะส่งมอบให้วันนี้แล้วนะฮะ สำหรับคอกตรงนี้นะครับ ความยาวอยู่ที่3เมตร30เซนติเมตรนะฮะ ความกว้างอยู่ประมาณ 2 เมตรนะครับ พิเศษคันนี้มีการติดตั้งในส่วนของลิฟต์นะครับ หรือ turn ลิฟต์นะครับ น้ำหนักที่ขนสินค้าหรือ turn สินค้านะครับ อยู่ประมาณ 800 กิโลกรัมนะ นี่นะครับ เป็นพื้นเหล็กขนาด 3 มิลนะฮะ เป็นพื้นเรียบเลย สำหรับขนเครื่องจักรนะครับ คันนี้ลูกค้าเอาไปขนเครื่องจักร เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้ พร้อมส่งมอบนะครับ โอเคครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจ NLR130 นะครับ จะติดตั้งกระบะแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ จะเป็นคอก จะเป็นคอกสูง คอกเตี้ย หรือจะเป็นตู้แห้งนะครับ ตู้เย็น สามารถติดต่อกับเซลนัทได้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกัน